โอเคผมเจอร้านแล้ว พี่เป็นหนูทดลองก่อนได้ แน่นอน ชัวร์ หนูทดลองก็เจนี่แหละ โอเค ก็คือที่ที่ผมไปเจอมานะ ก็จะเป็นตัวนี้ กล่องสุ่มไก่แคนดี้ ไม่มีเกลือร้อยเปอร์เซ็นต์ สุ่มยังไงก็ได้รางวัลร้อยเปอร์เซ็นต์เอ็งคิดดู ราคาห้าสิบบาทอะแค่ต้นเดียวเขาก็ขายกัน แค่ต้นเดียวเขาก็ขายกันหลายร้อยเว้ย เอ็งลองคิดว่าเอ็งซื้อห้าสิบบาทแล้วไปขายต่อสองร้อยเนี่ย ขอสมัครแป๊บ ขอสมัครแล้วเติมตังค์แป๊บหนึ่งนะอีกทีหนึ่ง จำนวนก็ ผมก็เติมมาประมาณนี้นะ ไอ้สองบาทข้างหลังนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปซื้อเออเราก็สองบาทไปเล่นก่อนดิ เอาไปก่อน เอาไปก่อน เอาไปก่อนนะ คุณได้รับเกลือ คุณได้รับเกลือ เสียใจด้วยนะ อันนี้ไม่โกรธ คุณได้รับเกลือ คำใบ้และคูณน้ำหนัก สองจุดแปด กิโล สองถึงแปด กิโล ใกล้ออกแล้ว ไอเนี้ยกูโกรธ ไอเนี้ยไม่โกรธ ไอเนี้ยกูโกรธ มึงล่อกูเหรอ เฮ้ย ไอเนี้ยไม่มีเกลือ พอไหม อ่ะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า ผมรีบเอาเลย จะได้ไปทดสอบให้ทุกคนได้ดูไง ว่ามัน มันแบบอันนี้จริงไหม เฮ้ย สี่ถึงหก หนึ่งถึงแปด กูว่าแล้วแหละ ทำไมถูกจัง รางวัลใหญ่ใกล้ออกแล้ว ไอดีไก่ต้นแคนดี้ เจ็ดถึงแปด ต้น คุณได้รับเงินในเกม ไหนบอกไม่มีเกลือ ไหนพี่บอกไม่มีเกลือ คือไหนบอกไม่มีเกลือวะ หมายความว่าไงวะ ไอ้สองร้อยล้านนั่นคือไม่ใช่เกลือเหรอวะ กูสอบกูมันเกลือนะเว้ย มึงลองคิดดูอีกที ผม เอ้ย ผมขอ ขอ ขออ่านหน้าปกอีกทีหนึ่งนะเว้ย คือผมจะได้รู้ไงว่าผมอะไม่ได้ผิดพลาดอะไร สุ่ม กล่องสุ่มไก่ต้นแคนดี้ไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุ่มยังไงก็ได้รางวัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุ่มไม่ดีไก่แค่ต้นแคนดี้ไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มึงเชื่อเหอะว่าสองแสนล้านสำหรับกูมันเกลือเว้ย อ่ะอีกทีหนึ่งแล้วเราจะไปที่อื่นโอเคปะเอามาเอาไปเลยแล้วกันนะไม่พูดทำเพลงแล้วให้สองแสนล้านกูมาอีกอันหนึ่งก็ได้นะกูไม่โกรธหรอก อืมไม่เป็นไรเลย อืมที่เดิมเลยนี่หว่า อันนี้เรียกหนูทดลอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็บปวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ อ่ะผมให้ยี่สิบอ่ะผมให้แบงปอยี่สิบโอเคปะ และคูณผมให้และคูณยี่สิบอ่ะ อ่ะ แมงปอลูกพ่อจงไปสถิตที่พ่อสิลูก เฮ้ยสั่งซื้อสำเร็จ โอเคได้เลยครับพี่ ดูข้อมูลกันเลยดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมให้อภัยได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมให้อภัยผมให้อภัยผมให้อภัยเติมมากี่บาทเหลือตังค์กินข้าวไหม ท้องผมร้องอ่ะผมปล่อยท้องผมร้องอ่ะเพื่อจะมาเติมเนี่ย อือหืออะไรคูณและคูณมาและคูณและคูณและคูณอ่ะผมให้ยี่สิบเลยนะโอเคป่ะ เอาแบบมันอาจเอ้ยมันอาจจะพลาดไปตรงนี้เว้ยตรงที่ผมแบบสุ่มทีละสิบใช่ไหมมันอาจจะอยู่ตรงที่สิบเอ็ดก็ได้เว้ยไอ้คิดดูดิมันอาจจะอยู่ตรงที่สิบเอ็ดแล้วผมอาจจะพลาดตรงที่สิบเอ็ดไปเว้ย เออมันอยู่ที่สิบเอ็ดเว้ย โอกาสได้โอกาสออกสูงถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ดูดีๆซูมดูไม่มีเกลือมีรูปสองร้อยบีข้างๆรางวัลเกลือป่ะเออเออว่ะเฮียมึงพูดมีเหตุผลว่ะแปดอันใช่ไหมอ่า